ปวดเข่าด้านหลังก็มีเหมือนกันนะ ด้านหลังนี่ เส้นขาพับ นะมันจะมีจุดเกาะของกลุ่มกล้ามเนื้อที่มาเกาะตรง เอ็นไอตรงกระดูกข้างล่างเนี่ยกระดูกไอ้ทิเบียนะ เวลาที่มันเจอสามเหลี่ยมเนี่ย บริเวณแถวเนี้ยที่เป็นเส้นเนี่ยตรงเนี้ย แถวเนี้ยโอ้โหเป็นศูนย์รวมเลยเนี่ยศูนย์รวมของพวกไอ้ เส้นเลือดนะเส้นประสาทเนี่ยตรงเนี้ยที่มันนูนๆเนี่ยถ้าเรางออย่างเงี้ยมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อย่าไปกดนะ ถ้ากดแนวเส้นใต้นี่กดได้นะแล้วเนี่ยแนวร่องมันมีสองร่องใช่ไหมมันมีสองร่องนี่ แนวเนี่ยพอกดได้ แต่ที่เป็นร่องเนี่ยก็คือแถวนี้ นี่เองเห็นไหมเนี่ยบริเวณเนี้ยอย่าไปกดเลยกดแล้วมันจะบวมเพราะมันไปโดนน้ำเหลืองของ นะ เราจะมีกล้ามเนื้อกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่มาเกาะตรงนี้กล้ามเนื้อ สองหัวใหญ่นะ เนี่ย gastrocnemius นะ ทับด้วยกล้ามเนื้อไอ้ soleus ก็คือทำให้ปวด ส้นเท้าเนี่ยนะปวดน่องตะคริวเนี่ย มันจะแหย่ลงไปนี่ไอ้ soleus แหย่ไปใต้ gastroc นะถ้าเรากดตรงหัวตรงที่มันแหย่พอดีมุมเนี่ยตรงเนี้ยเวลาปวดกดตรงเนี้ย เจ็บไหม
เจ็บ
ตัวนี้จะแก้ตะคริวได้ว่ามันจะเจ็บมากถ้ากดแล้วมันจะเป็นตะคริวบ่อยเนี่ย เราต้องกดตรงเนี้ยบ่อยๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะกดตรงเนี้ยแก้ตะคริวแต่ถ้าปวดเข่าก็กดหัวมัน กดหัวก็แบะนี่ออกนะอย่างนี้ หัวแรกก็คือหัวของกล้ามเนื้อ gastrocnemius มุมเลยนะ ตรงเนี้ย
เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
ตรงนี้ก็เจ็บเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อกลุ่มของ hamstring เหมือนกันนะเราก็ซ้อนกันเลยเราก็กดเบาๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10การกดมี2แบบนะกดปล่อยกดปล่อยหรือกดค้างก็ได้ นะครับนะ เราก็กลุ่มของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็แบะอย่างนี้ อย่างนี้ก็จะเป็นอีกหัวหนึ่งเหมือนกันนะตรงนี้ ปุ่มกระดูกนี่เลยเนี่ยใต้ๆกันอย่างนี้ นะก็กดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นกลุ่ม อันนี้จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดยืนมากๆก็เจ็บได้ นะกดได้สามจุดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเราจะกดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากคือจุดที่ลึกลงไปจะเป็นจุดของการ เอ็นไขว้ข้างหน้านะก็ต้องงอเข่าขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วก็แบะ เท้าอย่างนี้เอาศอกดันไว้นะตรงนี้ ค่อยๆบริเวณนี้อย่ากดนะตรงนี้นะตรงกลางเลยนะเราก็แหย่ลงไป
ค่ะ
มาด้านในหน่อยหนึ่ง นะอย่างนี้นะ นะ กดไว้เนี่ยกดในทิศทางไปด้านหน้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่กดลงไปนะกดอย่างเงี้ย นี่ นะ แต่ถ้าเราจะกดข้อเลยนะให้กดลงไปตรงๆกดลงตรงคือกดข้อนะ อันนี้คือขยับข้อถ้าข้อติดนะแต่ถ้าเกิดข้อติดเรากดอย่างนี้ นี่อย่างนี้เจ็บไหม นี่นะกดอย่างนี้นะ กดลงไปอย่างนี้นะ ไม่ดี นี่ ค้างไว้อันนี้จะค้างไว้จะลงไปที่เข้าไปในเข่าเลยนะ เนี่ยตึ๊บลงไปในเข่าเลยนะ อย่าลืมว่าให้กดลงไปอย่างนี้แล้วก็แบะไปเท้าด้วยนะ ท่านี้ก็เป็นท่าแก้การปวดเข่าที่ว่าเข่าไม่เสื่อม นะเนี่ย3 จุดนะ มี1 2 3ตะคริวตรงนี้นะ แล้วเราก็คลายกล้ามเนื้อน่องได้การคลายกล้ามเนื้อน่องคลายง่าย เนี่ยระวังให้ดีแล้วถ้าคลายอย่างนี้ยิ่งดีนะอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคุณอย่าไปคลายอย่างนี้นะเพราะคุณคลายอย่างนี้เมื่อไหร่นะคิวขึ้นเลยนี่ต้องยืดหน่อยนึง ยืดแล้วก็คลายได้ นะเอาไว้ข้างๆเดียว นะอย่างนี้นะ บางคนทำไม่ถูกงอขาขึ้นมาเนี่ยตะคริวขึ้นเลยนะ นักเรียนลองฝึกกันดูการรักษาการปวดเข่าถามมาเยอะมากที่ปวดเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ